รเชลซีนะครับเรื่องราวของเชลซีในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการคว้าตัวนะครับนักเตะที่ชื่อว่าเอเมกานะครับเอ็มมานูเอลเอเมกากองหน้าชาวฮอลแลนด์ของสโมสรสตาร์บุก พูดถึงสตาร์บุกปั๊บนั่นคือ partner ของเชลซี และเข้ามาในเดือนมกราคมนี้เลยนะเอลมานูเอลเอเอเมนชาเนี่ยนะครับคนนี้เป็นอัจฉริยะ เป็นหนึ่งในนักเตะนะครับที่เชื่อกันว่านะครับหลังจากที่เลียมดีแลปเนี่ยนะครับบาดเจ็บบ่อยเนี่ยเชลซีได้ตัดสินใจแล้วนะครับในการคว้าตัวเอเมเอเมนชานะครับทีนี้รายงานจาก Daily Mail นะครับนี่เขาบอกอย่างนี้ครับคือเชลซี ต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่นะครับเพราะว่าเจ้าเปโดรเนี่ยเป็นริมเส้น แล้วก็มาร์คกิลเนี่ยเป็นกองหน้าก็จริงแต่ยิงน้อยนะครับยิงแค่ประตูเดียวส่วนไทริกจอร์จนะครับทำไปสามประตูก็จริงแต่อายุน้อยไงสรุปง่ายๆเชลซีนะครับเอเมกาเนี่ยนะครับก็ตอนนี้นะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาเอเมกามาเลยหรือเปล่า